มันขยง
ที่มาหาแอนเร็วมาเร็วเร็วสู้สู้ชี้สู้สู้เร็วหาแอน
อุ้ย อย่าไปอุ้ยอุ้ย
จะไปทางไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนดีอะลูก
อ่ะเย็บ
ไปแล้วนะ
พาแปะให้แล้วเนี่ยเอ้ยไม่มีแล้วนี่ลูก
ไม่ได้ออกข้างนอกไม่ได้มันขยงเหยียบแล้วข
หาแอนแล้วดิ
อยากจะไปไง
ยงอ่ะ
อยากจะไปโอ๊ะ หาทางไปหาทางไปไม่จะไปไหน
มาหาแอนเร็ว
อุ้ย
ไอ้ติ๊กลูกแกทำอะไรวะเนี่ยมาดูสิเนี่ย
เฮ้ยมาเจอทางนี้อีกอุ้ย
เป็นตัวตลกไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เหนื่อย
เร็ว
เหนื่อย
แล้วโอ้ยเหนื่อยลูก
ดิมาหาแอน
เหนื่อยเลย
เหนื่อย
เร็ว
เดี๋ยวไป
ไปหาป้าแอนไป
ไป
ไปหาป้าแอน ไป หาป้าแอน โอ้ยมันขวางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเร็ว
ฝากไม่หมด ไปได้ไหมล่ะ
อ่ะเหยียบรองเท้ามาเหยียบรองเท้ามา
มันแปลกจริงๆนะมันเห็นเป็นของแปลกไปหมดเลยไม่เคยเจอกลัว
ว้า
กลัว
กลัว
ว้า
โอ้ย โอ้ย
โอ้เหยียบอีกแล้วเอา
เอาเหยียบแล้วโอ้ยขยงมันทำขยง
มองนี้มองนี้มันหายไปแล้วลูก
มันทำขยงจริงๆนะเนี่ยมันขยงมากเลยอ่ะ
ยายพาหายไปแล้ว อันนี้พาโผล่ที่
พอเหยียบปุ๊บขยงเลยอ่ะ
มาเร็วนี่เหยียบรองเท้ามานี่เร็ว
เสร็จแล้ว
เอาไปลูกไปไปดิ
พอเหยียบปุ๊บขยง
เอาไปไป ไม่มีแล้วไป
อ่ะ มาเนี่ย
หาแอน
อยากจะไปใจขาดแล้วเนี่ย
โอ้ยมันเกย ดีไว้จะไปตักออกข้างนอกโอ้ยหลงใส่เท้าตั้งนานซ่าจะตาย
ตามโอ้ไปไม่ได้
รับหน่อย
โอ้
น่าสงสารจัง
ย ไปจนทั่วหมดแล้วเดินจนทั่วอยากจะไปหา
ยิ้มไหนยิ้มไหนหัวได้
ออกไม่ได้
ถึงว่าทำไมอยู่กับยายพาอยู่ดีจังวะ
เป็นไงล่ะใส่รองเท้าให้ตั้งนานเนาะ
เออ
มันจับได้ตั้งนานแล้ว
ถ้ารู้อย่างนี้ก็สบายแล้วเนี่ยเห็นไหมดูไม่เอาเลย ถึงว่าทำไมอยู่กับยายพาอยู่เฉยมันกลัวนี่เองไม่ไปไหนอ่ะ
มีวิธีเลี้ยงลูกแล้ว